เสียงแห่งรัก
เป็นกันไหมครับ อยากบอกรักใครสักคน แต่ก็ไม่กล้าพูดออกไป คุณเธอผม บางครั้ง ดอกไม้ข้างทางที่คุณมองข้าม อาจเป็นคำตอบ เพราะดอกไม้ทุกดอกมีเรื่องราวซ่อนอยู่ สีของมัน กลิ่นของมัน ความสวยงามของมัน หลายครั้งเมื่อเรามองดอกไม้ มักชวนให้นึกถึงใครบางคน และอยากส่งดอกไม้นี้ให้กับเขาแทนคำพูดของเรา ผมจะพาทุกคนมารู้จักโลกของการใช้ดอกไม้พูดแทนความรู้สึกครับ ไปพบกับผู้เชี่ยวชาญด้านนี้กันครับ อาจารย์ครับ การใช้ดอกไม้ช่วยพูดแทนความรู้สึกได้ไหมครับ
ถ้าเราไปอ่านวรรณคดีไทยนะคะ เราจะพบว่ากวีเนี่ยใช้ดอกไม้ในการแสดงอารมณ์ความรู้สึกถึงนางผู้เป็นที่รัก แล้วก็ดอกไม้เนี่ยยังใช้สื่อความคิดจิตใจของมนุษย์เนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าดอกไม้เนี่ยมีหลากหลายรูปลักษณ์ สีสัน กลิ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยดอกไม้แต่ละชนิดเนี่ยจะมีลักษณะเฉพาะของตนเอง มีชื่อเรียกนะคะ ซึ่งสื่อความหมายได้อย่างดีอย่างเช่น ดอกรัก ถ้าเรารักใครสักคนเรามอบดอกรักให้ สื่อถึงความรักในจิตใจนะคะ หรือว่าในการไหว้ครูมีการใช้ดอกบานไม่รู้โรย หรือในพิธีมงคล มีการใช้ดอกรักผสมกับดอกบานไม่รู้โรย แสดงให้เห็นถึงความรักที่เป็นนิรันดร์ไม่โรยรานะคะ ก็เป็นความหมายที่เป็นมงคลด้วยชื่อ สมมุติว่าในวันวาเลนไทน์นะคะ โอ้ดอกไม้ขายดีเลย ที่เป็นดอกกุหลาบสีแดง สีแดงนั้นน่ะเป็นสัญลักษณ์ของความรักแบบหนุ่มสาว แต่ถ้าเราจะมอบดอกกุหลาบให้เพื่อน เราอาจจะเลือกใช้ดอกกุหลาบสีขาว ถ้าเราเลือกใช้ดอกไม้ชนิดใดชนิดหนึ่งนั้นเนี่ยได้เหมาะสมเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ในการสื่ออารมณ์ความรู้สึกนะแล้วสร้างความประทับใจแก่ผู้รับเนี่ยได้อย่างดี
อาจารย์พอจะยกตัวอย่างบทกลอนเกี่ยวกับดอกไม้ได้ไหมครับ
วรรณคดีชุดหนึ่งของเจ้าฟ้ากุ้งนะคะ หรือเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรชัยเชษฐ์สุริยวงศ์ท่านก็เป็นกวีเอกคนสำคัญนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านก็เดินทางตามเสด็จสมเด็จพระราชบิดาเนี่ยไปนมัสการพระพุทธบาทที่สระบุรี ท่านก็ทรงพระนิพนธ์จะขอยกตัวอย่างกาบหอกโคลงนิราศทานโศกพรรณนาถึงนางผู้เป็นที่รักโดยใช้ดอกไม้หลายๆชนิด กุหลาบบานกลีบช้อย คิดกระทงน้อยวางพานทอง หอมรื่นชื่นชมสอง หยิบดอกไม้ให้นางดม จำปาป่าบานบน คิดสร้อยสนเจ้าเคยกรอง นอนแนบแอบอิงสอง เจ้าถวายพี่ที่บรรทม นี่ก็เป็นตัวอย่างบทหนึ่งนะคะ จากกาบห่อโคลงนิราศทานโศก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีเป็นจำนวนมากนะคะ
อาจารย์ครับ ถ้าจะให้บอกรักกันโดยใช้ดอกไม้เป็นสื่อกลาง มันพอทำได้ไหมครับอาจารย์
โอ้ได้แน่นอนเลยค่ะ สมมุติว่าเราไป เจอคนคนหนึ่งเราก็ถูกตาต้องใจเนาะแทนที่เราจะไปบอกรักด้วยวิธีอื่นเราก็อาจจะเขินอาย เราส่งไปเลยค่ะ ดอกรักแรกพบค่ะ เขียนชื่อไปด้วยก็ได้ว่าต้นนี้คือดอกรักแรกพบ ก็คงไม่ต้องอธิบายมากไปกว่านี้เนาะชื่อของดอกไม้นะคะ ใช้รูปร่างลักษณะของดอกไม้ หรือใช้ดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้ว อย่างเช่นดอกกุหลาบอย่างเงี้ยสื่อแสดงความรักเป็นต้นค่ะ
แล้วถ้าคนที่ไม่กล้าเป็นคนขี้อายบอกแบบไหนน่าจะเหมาะครับ
ครูคิดว่าเราน่าจะทำโปสการ์ดเนาะเป็นโปสการ์ดที่เป็นรูปดอกไม้น่ารักน่ารัก ครูก็นึกไปถึงดอกอย่าลืมฉัน หรือว่า forget me not เนอะครูอยากจะเตรียมโปสการ์ดที่มีรูปดอกอย่าลืมฉัน แล้วก็ส่งให้เพื่อนที่ครูคิดถึง แล้วก็มีคำที่น่ารักน่ารักเขียนแนบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โห ถ้าผมจะทำเรื่องนี้ให้คนกล้าบอกความรู้สึกกับคนอื่นมากขึ้น ต้องทำยังไงดีครับอาจารย์แนะนำผมหน่อย
เขาบอกว่าดอกไม้ในโลกนี้เนี่ยมีมากกว่า 400,000 ชนิด ถ้าเราเอาวรรคทองในวรรณคดีไทยเนี่ย มาทำเป็นเพลง เอาชื่อดอกไม้เนี่ยมาร้อยเรียงเป็นเพลง แต่งเพลงเอง ใส่ทำนองเอง เป็นทำนองที่มันทันสมัยร่วมสมัย เราอาจจะจัดกิจกรรม FlashMob ก็ได้ หรือจะทำเป็นเพลงประสานเสียงมันก็น่าสนใจดีมากเลยนะคะ แล้วก็ให้คนมามีส่วนร่วมอย่างเช่น แล้วก็อาจจะแจกโปสการ์ด คนที่ขี้อายไม่กล้าจะบอกความรู้สึกตรงไปตรงมานะคะ สามารถที่จะใช้โปสการ์ดที่มีภาพดอกไม้ แล้วก็มีชื่อดอกไม้ มีวรรคทองที่เกี่ยวกับดอกไม้ สื่อความรู้สึกแทนใจได้อย่างดี อยากจะเชิญชวนให้ใช้ดอกไม้มาใช้ในการสื่อสารอารมณ์ความรู้สึกกันนะคะ
ทุกคนครับ ผมรู้สึกว่าอยากทำให้คนที่ไม่กล้าบอกรัก หรือไม่รู้จะพูดบอกรักยังไง ให้เขาได้มีอีกหนึ่งทางเลือกในการแสดงความรักหรือการแสดงความรู้สึก ผมเลยตัดสินใจทำตามที่อาจารย์แนะนำครับ นั่นคือไปทำ FlashMob ครับ อาจารย์เนี่ยเขาแนะนำมาว่าให้นำวรรคทองหรือบทกลอนเกี่ยวกับดอกไม้นำมาดัดแปลงให้เป็นเพลงเพราะๆได้ แล้วทำร้องประสานเสียง เราไปหาผู้เชี่ยวชาญด้านนี้กันดีกว่าครับ และนี่คือการประสานเสียงจากน้องๆวง TU Chorus ให้เขามาช่วยทำ FlashMob ในครั้งนี้ครับ สวัสดีครับ รู้สึกยังไงหลังจากที่ได้รับโจทย์นี้ครับ
เพลงมันค่อนข้างเป็นแนวใหม่ที่เราไม่เคยได้ร้องอะค่ะใช่ก็เลยรู้สึกว่าแปลกใหม่ดูท้าทายดีค่ะคือภาษาไทยเนาะมันเป็นภาษาที่มีระดับเสียงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะต้องโกงระดับเสียงนิดนึงเพื่อให้มันเข้ากับโน้ตเพลงที่ตามโน้ตได้มากขึ้นอย่างเช่นว่าถ้าเกิดสมมติเราพูดท่าอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าโน้ตมันตรงๆก็อาจจะเป็นทาเดี๋ยวคนฟังเขาก็จะ get จากบริบทของมันอยู่แล้วสมมติว่ามีดอกไม้ สมมติว่ามีดอกไม้
รู้สึกว่ามันแปลกใหม่ค่ะ เพราะว่าไม่เคยร้องเพลงที่ใช้กลอนมาทำงั้นก็พูดเกี่ยวกับภาษาดอกไม้ที่จะแสดงถึงความรัก แบบเราอาจจะไม่กล้าพูดกับแบบคนคนหนึ่งแต่เราอาจจะให้ดอกไม้แทนความรู้สึกเราก็ได้ค่ะ หนูก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ไม่กล้าพูดคำว่ารักกับไม่ว่าจะกับแม่หรือกับเพื่อนเงี้ยหนูก็จะซื้อดอกไม้ไปให้เขาแทนค่ะ
ตอนนั้นเราซื้อดอกไม้ให้ใครครับ
ซื้อดอกไม้ให้แฟนค่ะ ให้ดอกไฮเดรนเยียค่ะ เพราะว่าความหมายของไฮเดรนเยียแปลว่าขอบคุณค่ะ
หลังจากที่ได้โจทย์นี้แล้วเนี่ย เอาไปทำการบ้านยังไงต่อบ้างครับ
ก็อย่างแรกนะคะ ดูทำนองแล้วก็จังหวะก่อนค่ะว่าจังหวะนี้มันต้องร้องยังไงทำนองนี้ร้องยังไง แล้วเราก็มาแกะโน้ตว่าแบบตัวนี้มันร้องแบบนี้นะ เราทำการบ้านกับตัวเองก่อนว่าร้องแบบนี้แล้วเอามารวมกับในวงค่ะเราต้องรู้สึกด้วยว่าแบบเพลงที่เขาจะสื่อความรู้สึกมันเป็นยังไง มันเศร้า มันรัก มันซึ้ง เราต้องสื่อออกมาให้เขารู้ค่ะ
เห็น location
เห็นแล้ว อยากรู้เลยว่าความท้าทายในการแสดงครั้งนี้คืออะไรครับ
จริงๆมันก็น่าจะอยู่ที่ท่าเต้นด้วยมั้งคะเพราะว่าปกติคอรัสเราจะไม่ค่อยได้เอาท่าเต้นมาใส่กับการร้องคอรัสอยู่แล้วพอมันมีท่าเต้นก็ต้องฝึกซ้อมกันแล้วยิ่งเป็นหมู่คณะมันก็ต้อง sync กันเนาะใช่ความยากมันก็จะอยู่ตรงนั้น
หนูไม่สนิทกับร่างกายเท่าไหร่ค่ะ ก็ซ้อมเยอะๆค่ะ ฝึกเยอะๆ
แล้วมีใครหรือเหตุการณ์ไหนที่เป็นแรงผลักดันให้อยากทำให้ดีที่สุดในโชว์นี้ครับ
สำหรับหนูหนูว่าเพลงนี้มันแอบร้องยากด้วยจังหวะ มันก็แบบท้อบ้าง แต่ว่าพอเรามาอยู่ด้วยกันเป็นวงอะค่ะ มันก็เลยรู้สึกว่าแบบคนอื่นเขาก็แบบยังทำเลย เราก็สนุกไปกับมันดีกว่า
มายืนที่ก็คือจะมีแท่ง
แล้วอยากให้ผู้ชมรู้สึกหรือได้อะไรกลับไปจากการแสดงครั้งนี้ครับ
อยากให้เขารู้สึกสนุกและ enjoy ไปกับทริปด้วยมั้งคะแล้วก็กลับไปนอกจากความสนุกสนานแล้วต้องได้ข้อคิดกลับไปด้วยในตอนแสดงจริงๆมันก็จะมีดอกไม้มาประกอบด้วยเนาะซึ่งมันก็ดอกไม้มันก็มีภาษาของมันเองเพราะฉะนั้นน่ะการที่ เรามีมันมาประกอบในการแสดงเนี่ยมันก็ทำให้ท่าเต้นหรือหลายๆอย่างของเราอะค่ะมันสามารถสื่อความหมายได้ดีขึ้น
เราสามารถใช้ดอกไม้ในการสื่อสารว่าเราจะขอบคุณ ขอโทษ แสดงความยินดี ภาษาดอกไม้เนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกโอกาสเลยค่ะ
พร้อมแค่ไหนในการแสดง FlashMob ครั้งนี้ครับผม
ค่อนข้างพร้อมอยู่ค่ะก็จะเต็มที่ค่ะ
พร้อมเต็มที่ที่สุดค่ะเท่าที่ทำได้เลยให้เราทุกคนนะคะได้อยู่ในทริปนี้แล้วก็ทำการแสดงนี้แล้วก็ enjoy ไปด้วยกันแค่นั้นก็พอค่ะ
และ FlashMob ครั้งนี้นะครับ จะมีแค่ยืนร้องเพลงเฉยๆไม่ได้ เราต้องมีท่าเต้นด้วยครับ เรามาสัมภาษณ์คนที่ออกแบบท่าเต้นกันครับ
ต่อไปจะเป็นบล็อกวงกลมเนาะ มันจะเป็นบล็อกเมื่อวานเลยที่แบบมีคนนึงอยู่ตรงกลาง ก็เดี๋ยวก็บล็อกเปลี่ยนสองแถว
รู้สึกไงบ้างครับที่ได้โจทย์นี้ไป
ท้าทายค่ะ เพราะว่ามันแบบไม่เคยทำโชว์ FlashMob มาก่อน ด้วยความที่มันเป็นพื้นที่จำกัดอะเราก็ต้องคิดบล็อกคิดท่าเต้นให้มันสอดคล้องกับพื้นที่นั้น ต้องสื่อสารกับคนดูด้วยแบบมี interact กับคนดู เพราะว่าเราก็มี message ที่อยากจะสื่อสารไปให้คนดู แล้วก็ต้องคิดท่าเต้นทำการบ้านตรงนี้
ขวายี่ศูนย์ดูไปข้างหน้า เป็นพื้นไปทางซ้าย
แล้วหลังจากได้โจทย์นี้นี่เอาไปทำการบ้านยังไงต่อบ้างครับ
เราก็กลับไปฟังเพลงก่อน แล้วก็อ่านเนื้อเพลงตีความเนื้อเพลง คิดภาพในหัวไว้ว่าแบบท่าเต้นจะเป็นยังไง ให้มันสอดคล้องกับเนื้อเพลงค่ะ เพราะมันเป็นภาษากลอนด้วย แล้วก็ต้องแบบเอามาแปลเป็นภาษาไทยอีกทีนึงให้มันเข้าใจง่ายขึ้นมันเป็นภาษาทางร่างกายภาษามืออะไรเงี้ยผ่านทางท่าเต้น
แนวคิดในการออกแบบท่าเต้นเป็นแบบไหนครับ และเป้าหมายในการเต้นในครั้งนี้คืออะไร
อย่างมาลัยรักเนี่ยจะเป็นจังหวะที่สนุกจะเป็นท่าเต้นที่แบบเล่นกับภาษากาย ภาษามือ เล่นกับจังหวะ blocking แล้วก็มีการใช้พ็อปเป็นดอกไม้ แล้วก็มีโปสการ์ดแจกให้คนดูได้กล้าแสดงออกถึงความรู้สึกตัวเองกล้าพูดความรู้สึกตัวเองออกมา
ในการแสดงครั้งนี้รู้สึกท้าทายตรงไหนบ้างครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้กังวลมากค่ะแบบทุกคนก็ทำเต็มที่ เราก็ทำในส่วนของเราได้เต็มที่เหมือนกัน
คิดว่าการแสดงครั้งนี้จะทำให้คนดูได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ
ในการแสดงครั้งนี้เราก็หวังว่าคนดูจะได้กล้าแสดงออกความรู้สึกตัวเองมากขึ้น โดยใช้ดอกไม้เป็นตัวแทน
พร้อมแค่ไหนครับในการแสดง FlashMob ครั้งนี้
พร้อมค่ะ คิดว่าจะทำให้เต็มที่และทุกคนก็เต็มที่เหมือนกันค่ะ มาให้ดอกไม้ช่วยพูดแทนหัวใจเรากันนะคะ
โอ้โห ได้ฟังสัมภาษณ์จากนักร้องและก็คนออกแบบท่าเต้นไปแล้ว ดูน้องๆพร้อมกันมากครับ รอบนี้เนี่ยพิเศษสุดๆครับ FlashMob ครั้งนี้ผมออกแบบการ์ดสุดน่ารัก ที่ใช้ดอกไม้แทนความรู้สึกได้ด้วยนะ อยากบอกรักใครก็เขียนสิ่งที่อยู่ในใจออกไป โรแมนติกเบอร์นี้ใครจะไม่ชอบล่ะครับ จะออกมาดีหรือไม่ดี มาดูกันครับ ถึงเวลากับช่วงเวลา FlashMob สุดปังของเราแล้วครับ พอพูดถึงดอกไม้เนี่ยจะเป็นที่ไหนไม่ได้ นอกจากปากคลองตลาด แหล่งรวมดอกไม้และความรักแบบจัดเต็ม ที่นี่แหละครับ เหมาะสุดๆสำหรับภารกิจส่งต่อความรู้สึกดีๆ ของพวกเรา ได้เวลา FlashMob ครั้งนี้ เริ่มแล้วครับ
กุหลาบบานกลีบช่อย คิดกระทงน้อยวางพานทอง หอมรื่นชื่นชมโซ หยิบดอกไม้ ให้นางดม จำปาป่าบานมอง คิดสวยสนเจ้า เลยดู ย้อนแอบอิงโซ เจ้าดอกไม้ ที่บรรจง เข้าสู่มุดซ้อนแซม เมื่อแล้วมารามเลือง ชมอาบว่าทางเมืองหนแห่งใด ไม่เหมือนเลย มาลุดีดอกน้อยน้อย คิดเจ้าร้อยพวงมาลัย เวลามานอนไหน สวมมือพี่ ที่สยาม ชมดวงพวงมา ลีสีสองภาคหลากหลายพันวันนี้เรามาด้วยกันจะอ้อนพี่ชีชมเชย โรยสลับกับการเป็นนักเกี่ยว โลกเลี้ยวก่อนพรพย รอยลิ้นด้วยกลีบจำปาทอง ตาเริ่มสองสอดใส่มะกลำกลม ดูดอกยี่สุนเป็นพื้นไหวยืนที แล้วสองสีดอกเทียนเป็นเสียงส่ง เอารักซ้อนซ้อนกลีบเป็นเกล็ดกลม แต่สู่กลมมาลีมาลีลา ดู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 
ขอบคุณมากค่ะ
ดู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 
ตกใจนิดนึงค่ะ เพราะว่าไม่เคยเจอแบบนี้ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นโชว์ที่น่ารักมากๆค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นมากครับ เป็นครั้งแรกที่มีคนมาชวนทำอะไรแบบนี้ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับ
รู้สึกประทับใจค่ะ แล้วก็มีความสุข รู้สึกว่า หลายๆคนเนี่ยมีส่วนร่วมและ enjoy ร่วมกันสามัคคีกันค่ะ
จริงๆพี่ทุกคนร้องเพลงเพราะมากเลยครับ
ตื่นเต้นมากครับ
ชอบค่ะ
เป็นโชว์ที่น่าประทับใจมากค่ะ รู้สึกว่าเพลงก็เพราะ ดอกไม้ที่มอบให้ก็สวยงามค่ะ
รู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็ได้เห็นความสวยงามของดอกไม้ด้วยค่ะ
คุณอยากมอบการนี้ให้ใครและทำไมถึงเลือกคนคนนั้นครับ
อยากให้มอบให้ญาติค่ะ ซึ่งตอนนี้ เป็นการให้กำลังใจ อยากให้เขาหายป่วยไวๆค่ะ อยากมอบคือดอกทิวลิป ซึ่งมันมีความหมายว่าให้ความอบอุ่น ให้กำลังใจ แล้วก็ให้เขาหายป่วยไวๆค่ะ
เขียนขอโทษแม่ค่ะ บางครั้งเวลาทำตัวไม่ดีก็รู้สึกผิดไงก็เขียนให้แม่
อยากมอบให้คนที่รักค่ะ เพราะว่าอยากให้เขาได้มีดอกไม้บานในใจ
ให้เพื่อนค่ะ อยากมอบโอกาสให้เพื่อน แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมา ที่เป็นเพื่อนกันมาค่ะ
เพื่อนสองคนนี้แล้วกันค่ะ เพราะว่าเราสนิทมานานมาก แต่ไม่เคยได้บอกรักกันเลย ขอให้อยู่ด้วยกันไปนานๆ แล้วก็อย่าลืมมิตรภาพของเรา
ขอบคุณคนรัก ขอบคุณเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าการใช้ดอกไม้เนี่ยช่วยสื่อความรู้สึกทำให้กล้าพูดออกมามากขึ้นไหมครับ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วดอกไม้เป็นเหมือนอุปกรณ์หนึ่งในการช่วยเป็นเครื่องมือค่ะที่ทำให้เราบอกความรู้สึกได้ง่ายขึ้นเหมือนมีอะไรติดไม้ติดมือไปไม่ใช่ไปตัวเปล่าไปพูดทื่อๆเลย
คิดว่าสื่อความรู้สึกนะคะ ส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด แต่ว่ามักจะมอบดอกไม้เป็นการแสดงความรักค่ะ
วันนี้ก็เต็มที่ครับ รู้สึกก็สนุกมากได้อะไรเยอะแยะ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ
ชอบตรงไหนบ้างวันนี้
ชอบตรงที่มาเต้นกับคนดูครับที่มีการ interact กับคนดูรู้สึกว่าทุกคน friendly มากมัน make my day ครับ มันทำให้วันนี้ผมเป็นวันที่ดีครับ
สนุกค่ะ ได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำ
ตื่นเต้นไหมวันนี้
ตื่นเต้น หนูชอบตอนที่ชวนคนให้ดอกไม้เขาแล้วก็พาคนมาเต้นค่ะ สนุกดีค่ะ สนุกดี เขาก็ได้รู้ว่าดอกไม้มันใช้แสดงความรักได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อยากชวนทุกคนมาบอกรักผ่านการให้ดอกไม้กันนะครับ
เสียงแห่งรัก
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 เสียงแห่งรักค่ะ
บางความรู้สึกเราอาจไม่กล้าพูดออกไป แต่ลึกๆแล้ว เราทุกคนมีใครบางคนอยู่ในใจเสมอ เหมือนตัวละครในวรรณคดีไทยที่แม้ไม่มีถ้อยคำพร่ำบอกรัก แต่กลับซ่อนความในใจไว้ในบทกวี พวงมาลัยหรือดอกไม้ดอกเดียว บางทีอาจแทนคำพูดที่เราไม่กล้าบอก และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการบอกรักที่เราเฝ้ารอมานานแสนนาน วันนี้คุณได้ลองบอกรักใครแล้วหรือยังครับ ความรักเนี่ยไม่ได้มีแค่ในคำว่ารักนะครับ มันคือความห่วงใย ความคิดถึง การขอโทษ การขอบคุณ หรือแม้แต่แค่การอยู่ข้างๆ อย่าปล่อยให้ความรู้สึกดีๆ ต้องรอเวลาที่ใช่ เพราะบางทีแค่ดอกไม้หนึ่งดอกจากใจ ก็เพียงพอที่จะทำให้หัวใจอีกดวง อบอุ่นขึ้นมาได้ มาร่วมส่งต่อความรู้สึกดีๆ ผ่านดอกไม้ ให้กับคนที่คุณรัก คนที่คุณแคร์อย่าเก็บมันไว้ในใจครับ บอกมันออกไปเลย เพราะบางความรู้สึกไม่ต้องพูดก็สัมผัสได้ แล้วเจอกันใหม่ในซีรีส์เสียงแห่งรัก วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย